ค่ะก่อนที่จะลาไปในวันนี้ขอฝากเลยนะคะ ว่าถ้าใครอยากได้น้องบลายธ์นะคะ เป็น blythereject Import นะคะ แล้วก็ใครอยากได้ชุด ทาดาแบบนี้เป็น Limited Edition ทำจาก 2 มือของแพทเองเลยนะคะ ก็ add มาได้ที่ LINE Patty Pammy 789 หรือว่า add มาที่เฟซ PATTIE SEPTEMBER หรือว่าถ้าอยากซื้อง่ายๆ มีเก็บเงินปลายทาง ก็ไปที่ร้านของแพทใน Shopee ที่ Madame Blythe นะคะ ทุกชุด Limited Edition แน่นอนค่ะ และยังไงฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ